สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมที่คอกพีเอสารคาม อี พี นี้นะครับผมคลิปนี้มีของดีงัวใหญ่อีกแล้วครับพี่น้องคลิปก่อนๆหลายท่านอาจจะเอาน้ำเพลินบ่ท่านนะครับมือนี้นะครับมีเมียใหญ่ๆครับสาวท้องแรกแล้วกับแม่ท้องเลือดลอยครับพี่น้องใกล้คลอดครับพี่น้องแม่เลือดลอยท้องใกล้คลอดอีกบ่เกินอาทิตย์กว่าๆนี่ครับพี่น้องคลอดแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวพูดคุยจากค่ายกับผีเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้มีแต่อยากใหญ่เนาะผีเนาะมื้อนี้
แม่นครับ <laughs> มีได้ไงก็เลือดลอยครับผมแล้วก็นี่ครับจังหมูตันนี่ครับงามๆนี่อาจารย์ก็งามนี่ครับผมตันตึกเลย
เอา นะครับผม
ก็มีมีแม่ทองซี่แม่ครับให้หาแม่ครับแม่ออกมาเลยครับมันจะถึงงำต้อง <laughs> ออกมาไทยอีกครับครับแม่สาวหน่อยแม่หนึ่งครับผม
เดี๋ยวก่อนไปรับชมพี่เอฝากเบอร์โทรที่อยู่ไว้จังหน่อยนะครับพี่เอ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดครับพี่น้อง
ครับ
add ไลน์มาเบอร์นี้เนาะ
ก็ ครับ ครับสองสองเบอร์ครับอีกเบอร์หนึ่งอาจารย์จะเอาลงครับ
ครับผม
ครับ add ไลน์สองเบอร์ เฟซบุ๊กกับเอสารคามสารคามครับผม
ครับผมเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีแต่ใหญ่ๆหนาๆนะพี่น้องมักหนาลึกกับมีครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
แม่ที่เรียกเราสิผ้าเบิ้งแม่ใหญ่หนาลึกครับพี่น้องแม่นี่นะครับเป็นงัวแม่ท้องเนาะพี่เนาะ
ครับผมแม่ทองครับผม
เอานะครับเดี๋ยวมาเบิ้งรายละเอียดกันนะครับแม่ที่แรกโครงสร้างอยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่ครับส่วนสูง
ผมมาได้ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าเลยครับอาจารย์
ร้อยสี่สิบสี่ถึงร้อยสี่สิบห้านะครับได้หนาได้ลึกครับพี่น้องแม่นี่
ครับ ครับผม
เป็นสาวทองแรกหรือเคยมีลูกมาแล้ว
มีลูกมั้ยแล้วครับอาจารย์ครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้เป็นลูกผสมบรามันเด้อครับพี่น้องหูสั่นนะครับ
ครับ
ท้องใหญ่ครับกับพี่น้องนะครับท้องแก่แล้ว
แม่นครับท่องสามหนึ่งครับเป็นลูกของสติงเล่ครับอาจารย์
นะครับผม เอาตัวนี้ลูกสาวสติงเลสอง
ครับผม
ศูนย์หนึ่งนะครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ได้แปดเดือนเลยนะครับพี่น้อง ใบหลอดครบนะครับผม
ครับผม
มีใบนี่หลอดสีแดงครับพี่น้องผสมสามสิบพ่อข้อหกห้า นะครับเอาตัวเพิ่นเองเป็นลูกสาวของสติงเล่สองศูนย์หนึ่งมีใบด้วยครับพี่น้องตัวนี้พ่อได้ตีเอฟเนาะคือตีแล้ว
ยังครับยังในตีครับอาจารย์
บ้านได้ตีเอฟครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นท้องที่
ท่องสองครับผม
ท้องที่สองครับพี่น้อง
ครับ
นะครับได้หนาได้ลึกตำนี้บ่มีเนาะพี่เนาะ
มอมี่ครับผมมอมี่ครับ
อ่าตำนี้บ่มีท้องแปดเดือนเลยพี่น้องนะครับท้องเค
แมนครับ
เอฟ สามหนึ่งได้แปดเดือนนะครับตัวนี้โลนธรรมชาติหรือขุดเขาครับ
โลดธรรมชาติครับอาจารย์
อันนี้พันธุกรรมหัวโลนธรรมชาติว่าได้ขุดเขาด้วยพี่น้องหูสั่นนอกตั้งๆนะครับ
โอ้มาหนาครับอาจารย์เนาะ
หนาครับพี่น้องนะครับเบิ้งหนาลึกเลยนะครับชีดล่างก็ดีครับพี่น้องเอานะครับนมซีหัวงามๆครับพี่น้อง
ง่วงไหม อืม ครับ
นะครับเต่าก็สวย เชื่องดีนะครับผมสังเกตเบิ้งนะครับพี่เพิ่นจูงออกมายืนนิ่งเลยนะครับเกาให้ยืนนิ่งเลยผู้หางัวทองนะครับเอาแบบนี้ครับพี่น้องเมื่อไม่เอาไปเลี้ยงเอาแบบทองที่เพิ่นผสมให้แล้วแล้วก็ใกล้คลอดเอาไปเลี้ยงอีกประมาณเดือนกว่าสองเดือนคลอดเนาะพี่เนาะ
ครับ แม่นครับผม
นะครับผมเอาได้งัวหน่อยแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้สุดคุ้มแน่นอนฟังราคานะพี่เอเปิดมาแม่แรกเปิดไปหลายไปไหนครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันกับงัวทองแปดเดือนนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับของที่เจเก่าฟาร์มนะครับ พันธุกรรมเจ้ากัมโบ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับผลงานการันตีนะครับไปหลายของหลายฟาร์มลูกสามสิบเอ็ดไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง
ครับ
นะครับงามสุดคุ้มในวันสีผูสีแม่เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องตัวนี้หนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเบื้องตัวที่สองครับพี่น้องขยับใส่ขึ้นมาผู้ผู้มักสูงสูงครับพี่น้องมานี่แม่ที่สองนี่เป็น
ฮัลโหล
สาวทองแรกเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับสาวทองแรกครับ
อ่าตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับส่วนสูงเพิ่นอยู่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับพี่เอ
ฮัลโหล ร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ ไป
เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับ เอา ตัวนี้สูงใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
โบด
บดโบดด้วยครับตัวนี้ครับผม
เดี๋ยวให้ไอ้เพิ่นดึงออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องแม่นี่เจ้าเดือนละพี่ในท้องเพิ่น
หกเดือนมั้งครับผมหกเดือนกว่าแล้วครับ
หกเดือนครับพี่น้องเอาตัวนี้ ท้องหกเดือนนะครับพี่น้อง
ยิ้มแล้วบ้าง <laughs> เหยียบขา โอ้ง่ายครับผมแดงแป๊ดเลยครับ
เอาตัวนี้สีแดงเข้มครับพี่น้องท้องหกเดือน นะครับก็พอได้ครับได้ทองเพิ่น
ตัวนี้ทองคีเอฟสามหนึ่งครับ
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง
นะครับเป็นลูกของอ่าอันนี้ครับปีศาจเองครับ
อ่าลูกสาวของอ่าพริกแดง
พริกแดงครับผม
เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับพี่น้องอันนี้คือตัวสาวตัวนี้นะครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมสิบสี่กข้อหกหาครับพี่น้อง นะครับประกันทองให้นะครับตรวจเรียบร้อย
ครับผม
ทองหกเดือนกว่าๆทอง เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องแม่นี่
ครับ
เป็นสาวทองแรกเนาะพี่เอเนาะ
สาวทองแรกครับผม
เอานี่สาวทองแรก หลายไปได้ครับพี่เอแม่ที่สองเปิดไว้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกเจ็ดพันประกันส่วนสูงให้เพิ่นร้อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้องนะครับ
<coughs> ครับ <laughs>
สูงใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็ท้องแก่แล้วท้องหกเดือนนะครับเลี้ยงอีก
นี่ไปยินตัว
นะครับ สามเดือนนะครับคลอดครับพี่น้อง
วันนี้นะ
ตัวนี้เป็นสาวทองแรกได้สดได้สวย
แมนครับ เดี๋ยวดึง
นะครับเอา
เดี๋ยวดึงให้อาจารย์บ้างเนาะอาจารย์มาอะไร
เอาต่อรองได้ครับพี่น้อง
ลองลองลองดึงบ้างอาจารย์
นะครับผม เอาสามารถวัดได้ครับพี่น้อง ร้อยห้าสิบขึ้นครับ
ร้อยห้าสิบขึ้นครับผม
เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบสองห้าสิบเอ้ห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
อ่านะครับผม
ห้าสิบสี่ครับผม
เอาอันนี้วัดส่วนสูงมีร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง
<laughs> ครับ นั่นครับ
นะครับ สาวทองแรกนะครับพี่น้องตัวนี้
สาวทองแรกครับผมร้อยห้าสิบสี่ครับ
นะครับเห็นสาวผมว่าร้อยห้าสิบห้าขึ้น
นั่นครับ
นะครับผมเอาแม่ที่สองพันไปสนใจตัวนี้ก็ทักทายพี่เอมาได้ครับพี่น้อง
ครับ
ทองสามหนึ่งคือกันนะครับตัวแรกก็ ลูกสติงเล่ทองสามหนึ่งนะครับตัวนี้กับทองเคฟสามหนึ่งคือกันเป็นลูกของพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกครับพี่น้อง อันนี้ก็ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งลึกนะครับ เอาเดี๋ยวเบิ้งกันนะครับเดี๋ยวให้พี่เพิ่นเอาออกมาให้เบิ้งครับ
โอ้ยงามครับ
พูดแล้วครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ยืนคู่กับคนจูงเพิ่น
หน่อยเลยครับน้องไส้ผม
คนจูงกลายเป็นผู้น้อยไปเลยครับพี่น้อง ผู้จูงหน่อยลงไปเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับแม่นี่โอ้ปวดแล้วครับพี่น้องนะครับเอานะครับจักเดือนแล้วเราในท้องเพื่อนมัน
สามเดือนครับทองกับอ่าเป็นง้อเอ็มนะครับทองกับไอ้ยิ่งอาจารย์นั้นสามหนึ่งแยกเพศครับผม
อ่า ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศครับพี่น้องนะครับตัวนี้แต่ว่าอ่าเป็น
ครับผม
เอฟ หนึ่ง เนาะ
ครับเป็น เอฟ หนึ่งครับผม
มีมีใบ F เนาะครับเนาะ
มีครับอันเจ้าของง้อพื้นที่งานอยู่โคราชพื้นที่ส่งมาให้ครับ
เอาตัวนี้
มีมีใบเอฟ ครับผม
มีใบ F ด้วยพี่น้องทรงจดใบ
ครับ
F เรียบร้อยนะครับเอามีใบ F ชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเป็น เอฟ หนึ่ง ติดทองกับพอ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องกัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง เอาตัวที่สามนี่ก็ทองสามหนึ่งนะพี่น้องทองสามเดือน พี เอส ตรวจเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
แม่นครับตัวเรียบร้อยครับผม
เอาผสมอ่าหนึ่งพ่อย่อหกหาครับพี่น้องใบหลอดครบครับพี่น้องใส่ใหญ่ใส่บิ๊กเลยครับพี่น้อง
ครับ
สูงถ่วมหัวผู้จูงนะครับ
ครับ
สูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับพี่เอ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับผม
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
ใหญ่กว่าตัวนี้อีกไหมครับ
สำหรับแม่นี่นะครับผม
ครับ
สูงใหญ่เป็นทองที่สองเลยเนาะ
ทองที่สองครับอาจารย์
เอาทองที่สองค่าทองเป็นงัว
ครับผม
เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับเอาเลขหนึ่งขาหนานะครับผม
ครับผม ครับ
เอาตัวนี้มีใบ F ชัดเจน เอฟ หนึ่ง
แม่นครับ
นะครับผมได้ใบเพชรเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ก็ติดทองเรียบร้อยเนาะพี่เนาะเอาขอเบิง
แม่นครับที่ทองนะครับทองกับ เค เอฟ สาม หนึ่งแยกเพศครับผม
เอาทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ทองสามเดือนนะพี่น้องตรวจทองเรียบร้อย
ครับ ตัวทอดนะครับผม
ผสมหนึ่งพ่อย่อหกหานะครับ
งามค่ะครับอาจารย์
เอา งามสำหรับผู้มักไงมักหนาต้องแม่นี่ครับพี่น้อง
โอ้งามงามครับแม่เนี่ยครับ ครับพูดแล้วครับ
นะครับ แข้งขาใหญ่ร้อยห้าสิบห้าบวกผมประกันให้แน่นอนครับพี่น้องนะครับผมตรวจท้องมีคลิปอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับหางยาวลามลึกครับพี่น้องเกือบหอดพื้นนะครับตัวนี้ไผหาใส่ใหญ่ใส่ยักษ์ตัวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องพอแล้วครับสำหรับผู้มักใส่ใหญ่ๆต้องตัวนี้เลยครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับผู้มักนะครับพี่น้องเอาจูงยางให้เบิ้งชัดๆครับพี่น้องแข้งขาบาดยางยืนงามครับพี่น้องแม่นี่นะครับยืนยกยืนงาม
ครับ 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 เกาหลังเลยยินเกาหลังเลย
นะครับเชื่องดีนะครับตัวนี้
เชื่องดีครับ โอ้กกหางบอกไงงามอีดีครับยัน
ครับผม เอาบัดนี้มาฟังราคากับพี่เอบัดที่นี่
ครับผม
ไลฟ์ไปไหนครับเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องแม่นี่ทองที่สองกับ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้อง
ครับ
สนใจมาชมตัวจริงได้นะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องขอกพี่เอสารคามโทรมาก่อนก็ได้ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งสำหรับผู้มักทองแก่ไก่คอดเลี้ยงอีกบ่เกินอาทิตย์อาทิตย์ก็กว่าคอดแน่นอนครับพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับแม่ต่อไป
โอ้กกขามันไงมันงามครับอาจารย์เนาะ
โอ้ครับพี่น้องตัวนี้งามครับพี่น้องนะครับ
งามงามงามครับงามคักที่ครับง้อแม่เนี่ย
ผมมักเลยตัวนี้ ลำยาวนะครับหนาลึกได้โครงสร้างดีนะครับเติมเนื้อสามหนึ่งเข้าไปนะครับได้โครงไงมาแล้วเอาเพิ่มความลึกเนื้อไทยนะครับหลายๆแบบสามหนึ่งเข้าไปอีกครับพี่น้องสุดคุ้ม
ถูกไหม
เอานะครับตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้เป็น เลือดลอยลูกผสมครับ
เลือดลอยครับผม
ตัวนี้อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เลือดลอยนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมเลือดลอย
ครับ
เป็น อ่างวดทองแก่นะครับผมเอาทองจะเดือนแล้วครับพี่เอ
ครับ แปดเดือนเก้าเดือนแหละครับผมครับครับ
อ่าประมาณ เอาถือว่าเก้าเดือนกับแม่เนาะ
แม่นครับ
อ่านะครับมีใบลอยป่ะครับ
มีใบครับผม
อ่าใบเลือดลอยนะครับพี่น้องเป็นลูกของอ่านะครับพันธุกรรมสายพาสปอร์ตตองเจ็ดครับพี่น้อง
ครับผม
เอาสายรางของเพิ่นเป็นวุฒสันดีแมนโซ่สองศูนย์หกทับเจ็ดครับพี่น้องเอาสายบนสายราง นะครับตัวนี้เป็นเลือดร้อย ติดทองแล้วสีคอด
ติดทองนะครับ
ผมมาน่าจะเบิ้งถ่ายลงแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับถ่ายลงแล้วครับผม
นะครับ เอานี่ครับถ่ายลั่นเด้อครับพี่น้อง
น้ำมันจะเริ่มเดินแล้วอาจารย์
เอานะครับเอา เบิ้งนมครับพี่น้องนมลงบักยางคักแล้วนะครับ
ครับ ครับนมงามพร้อมครับ
เอานะครับ
สาวทองแรกนะครับอาจารย์ทองแรกนะครับ
นม เอาตัวนี้เป็นท้องแรกป่ะครับ
แม่ครับทองแรกครับผม
เอาตัวนี้เป็นสาวท้องแรก
ครับผม
เลือดลอยนะครับพี่น้องอเมริกันบราห์มันพันแท้นะครับผม เอานมเต็มเต่าลงคักแล้วพี่น้องนะครับ เครื่องกะ นะครับใหญ่เต็มที่แล้วพร้อมคลอดครับพี่น้อง
แม่ครับเขาอีกอาจารย์
เอาไปเลี้ยงอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งคลอดเอา
โบกโบกนี่ก็ลงอาจารย์เนาะโบกนี่ลงแล้ว
นะครับผมบ้านเฮาเอิญ
ครับ
อ่านะครับผมถ่ายลั่นแล้วนะครับผมถ่ายยุบถ่ายลั่นแล้วส่วนสูงกับมีร้อยห้าสิบขึ้นเนาะพี่เอเนาะ
ครับถ่ายรันเลยครับผม ประมาณนี้ครับผม
เอาบดเต็มใบ
ครับ
นะครับบัดนี้ได้ทองเพื่อนเดี๋ยวบัดนี้
นี่ทองมันอ่าใบ นะครับอาจารย์ใบอยู่กับในรถครับผมให้จำมาได้ครับผม
เอานะครับผมเป็นทองอ่าพ่อหลอดเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าทองพ่อหลอดครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
ครับ
นะครับจะคลอดเลยเด้อครับพี่น้องนะครับมาเอาไปเลี้ยงรุ่นกินน้องอีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าคลอดแน่นอนแม่นี่ ราคาอยู่ที่หลักไหนครับ
คัน ไพ่ยังโทรมาหาอาจารย์เนาะแม่นี่ครับผม
ครับผม
วันนี้ใครพยายามดีให้ให้โทรมาหาจ้ะครับเนาะอาจารย์
ครับผมเอานะครับผมอันนี้ก็ขันอยากได้น้ำผีเอลีนะครับผมอยากได้เลือดร้อยแล้วก็ท้องสีคลอดแล้วนะครับเอาหลังไม้โทรมาเลยนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับ แม่นครับผม
เอาราคานี่
บอถึงสองดอกครับผม
เอากระ
แบ่งเลยครับผม
กระซิบกระยุอ่า เอาแสนปลายดีเนาะ
แม่นครับผม
อ่าแสนปลายดีละพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมบ่หอดสองนะครับพูดอะไรคือบ่หอดสองแสนแน่นอนแม่นี่ครับพี่น้องเลือดร้อยแล้วก็ท้องสีคลอด
แม่นครับ ครับผม แม่นครับ
มาเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับสนใจ อยากได้เลือดร้อยไปเลี้ยงนะครับพี่น้องสำหรับผู้มักอีหลีให้โทรมาหาพี่เอเบอร์โทรพี่เอเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม add ไลน์มาก็ได้นะครับเอาตัวต่อไปครับพี่น้อง
ครับเอาอีนี้หน่อยยุดเอาเอาเอาก็ได้
นะครับเบิ้งแม่สาว เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องหลังจากเบิ้งงัวทองแล้วเดี๋ยวมาเบิ้งเบิ้งสาวเบิ้งสดอีกจักตัวหนึ่งนะครับผม
ครับนี่กระทองอาจารย์ครับเนี่ย
เอานะครับเป็นแม่สาวป่ะครับ
เป็นแม่สาวทองครับสาวทองแรกครับผม
สาวติดทองครับพี่น้องนะครับผมเบิ้งตอนนี้คือหนึ่งนะครับผม ล่ำโตดีครับพี่น้องนะครับสดแล้วก็ชีดกระชับดีเบิ้งครับพี่น้องชีดงามๆครับพี่น้องสะดือนี่แหละครับหลับเล่านุ่มดีเพิ่นเป็นลูกสาวพอไหนครับพี่เอ
ครับผม เป็นลูกสาวของหาสองศูนย์ครับผม
เป็นลูกสาวของ เอส เค ห้าสองศูนย์
ครับผม
ครับพี่น้องมีใบมีหลอดครบด้วยพี่น้องอันนี้ลูกเจ้า เอส เค ห้าสองศูนย์ ใบหลอดครบตอนนี้ท้องได้สองเดือนนะครับเนาะพี่เอเนาะ
แม่นปะครับอาจารย์
เอา ท้องสองเดือนนะครับผม
ครับ ประมาณนี้ครับผม
กับช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมของวิไลฟาร์มพอนี่เลย
ครับ
นะครับใบหลอดครบผสมสามสิบพ่อย่อหกหาครับพี่น้อง
ไม่ซ้ำซ้ำเดือนแล้วจะเนาะขอสามเดือนนะครับสามเดือน
สามเดือนเนาะ นะครับผมเขาเขาสามเดือนนี่แหละครับผม
ครับผม สามสามเดือนเลยครับผม
เอาสองเดือนกว่าๆครับพี่น้อง นะครับส่วนสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผม
อ่านะครับผมประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะพี่เอเนาะ
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนะครับผม ครับผม
เอาตัวนี้เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง ขอขาหลังก็ดีตำนี้บ่มีนะพี่เอเนาะ
ผมนี่ครับผม
เอานิสัยเชื่องดี
นี่อาจารย์ไปยังผมก็ไปออกมามูนี่งามเบิดครับงูอยู่ข้างหลังครับ
<laughs> หมูร้อยห้าสิบงางามนะครับผม
แม่ครับผม
เอานะครับ
เป็นงัวหน่อยไปเลยครับผม
ตัวนี้ ลำยาวครับพี่น้องตัวนี้ก็ลำตัวก็ได้ถือว่า อ่าเส้นหลังดีอ่า smooth ครับพี่น้องออกเป็นทรงงัวตัวเมียครับพี่น้องเบื้องหน้าก็ที่เป็นหน้าคืองัวตัวเมียนะครับเบื้องตาหนอกเบื้องหยังนะครับผมหนอกกับว่าถึงกับใหญ่หลายแต่ว่าเป็นโครงสร้าง งัวเพศเมียก็ว่าได้ครับขันในนามสนามประกวดนะครับผมประกันท้อง ไอ พี เอส ตัวเรียบร้อยครับเนาะ
ครับตรวจแล้วครับผมตรวจเรียบร้อยครับผม
เอาท้องช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดนะครับผม สาวน้อยท้องแรกครับพี่น้องผมว่าน่าจะผสมในช่วงวัยอายุประมาณครับผมเบื้องนับนี่น่าจะประมาณบ่เกินยี่สิบเดือนเนาะ
แม่นง้อนิดหน่อยนี่อาจารย์ครับ แม่นครับง้อนิดหน่อยครับ
อืมยี่สิบเดือนผมว่าน่าจะทับตอนสิบแปดเดือนประมาณนี้นะครับผม
ครับ
เอา ครับตัวเรียบร้อยนะครับพี่น้องสดสวยสาวน้อยคอขาหลังก็ดีครับพี่น้อง
ครับตรวจเรียบร้อยครับผม
นะครับคอขาใหญ่ทรงพลังนะครับผมคอสั่นดีฟังราคานะครับพี่เอแม่นี่เปิดไว้
ไม่ไว้แปดหมื่นเก้าครับผม
แปดสิบเก้าต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับ
นะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้
ครับ
สาวทองแรกครับพี่น้องนะครับผม
แม่นครับสาวทองแรกครับ
ผู้สนใจก็มาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง ได้งัวทองไปเลี้ยงก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องผสมให้เรียบร้อยบ่ต้องไปจับสัตว์ให้ยากนะครับผมติดต่อหมอติดต่อน้ำเชื่อนะครับ
ขามันใหญ่ไงอาจารย์ขา
เอาตัวนี้กระทูนาก็ดีนะครับ เอาสำหรับผู้มักงัวน้อยก็มีครับพี่น้องนะครับอยากเอารุ่นน้อยไปไปเฮ็ดแบบไปพันก็มีนะครับผมตัวนี้ นะครับลูกสาวพ่อไหนครับพี่เอตัวนี้
ลูกซีไว้ศูนย์สองหกครับผมเอฟสอง
ลูกสาวซี วาย ศูนย์เก้าหก เอฟ สอง
ครับ
สีแดงเข้มดีครับพี่น้อง จักเดือนละพี่อายุเพิ่น
หกเดือนครับผม
งัวน้อยอายุหกเดือนส่วนสูงมีร้อยสามสิบเนาะพี่เอเนาะ
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบครับพี่น้อง เป็น เอฟ หนึ่งเนาะพี่เอ
เป็น เอฟ สอง ครับอาจารย์
เอาเป็น เอฟ สอง เนาะนะครับ
นั่น เอฟสองครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูกซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ เอฟ สอง ทรงจดใบเพชรเรียบร้อยตีเบอร์นะครับ
ครับไปเพชรไปเพชรขาด้วยครับผมเป็นลูกซีวายศูนย์เก้าหกครับ
เอาเอฟสอง นะเพื่อเห็นเด็กสองอยู่เนาะ
ครับ
นะครับ เอฟ สอง ตัวนี้สีแดงเข้มเม็ดมะขามเลยครับพี่น้องแม่นี่
หูแดงแดงด้วยครับ
นะครับสีแดงดี นะครับตอนนี้ผมมีจักมอง
ครับผมตรงนี้ครับ
นะครับแม่เพิ่นใหญ่หลายไปได้พี่
แม่สูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับแม่นี่ครับผม
แม่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอาเบิ้งข่าวต่างข้อจังหน่อยนะครับผม
แข้งขาเหยียดดีครับว่าหน่อยตัวนี้งามครับเอาไปช้ำหมดครับผม
เอาแข้งขาเหยียดดี เอาผู้อยากไปต่อยอดพันธุกรรมนะครับสายงัว F ครับพี่น้องตัวนี้ เอฟ สอง ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้าหก เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะครับสีแดงเข้มเม็ดมะขามเลยพี่น้องมันได้แขวแม่ของแม่นี่
แม่เพิ่งกับซีนี่นะครับแม่เพิ่งกับซีนี่ครับ
เอาแม่กับสีเดียวกันเลยเนาะ
แม่ครับแม่กับซีเดียวกัน
เอาฟังราคานะครับพี่เอสาวหน่อยตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ เปิดไว้หาหมื่นสามครับผม
ห้าหมื่นสามพัน
เป็นครับเปิดซีนะครับต่อได้ครับผม
เอา เอฟสอง
ครับผม
นะครับพี่น้องราคายังต่อได้อีกนะครับผมทุกตัวอยู่ดีพี่เอเพิ่นห้องไว้เพื่อต่อ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับผู้สนใจกระทักมาหาพี่เอได้มักทองแก่หรือว่ามักทองแรกทองสองหรือมักนั้นหนาลึกๆแบบตัวที่แรกนี่ก็สุดเท่านั้นครับพี่น้องสำหรับผู้มักสไตล์งัวเฟรมกลางๆเนาะบ้านเขาเอิ้นงัวเฟรมกลาง
ครับ แม่นครับ
บ่ถึงกับใหญ่คักนะครับผมแต่ว่าเอากินแล้วใหญ่เร็วนะครับเนื้อมาไว้นะครับสไตล์นี่ครับพี่น้องผู้มักส่งนี่ก็ลองโทรมาถามพี่เอเบิงต่อได้ทุกตัวเนาะพี่เอเนาะ
ต่อได้ทุกโตครับผม
อยากมาชมตัวจริงเดี๋ยวบ้านนี้บ้านไหนก็ซื้อบ้าน
ครับ ผมอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับอยู่บ้านหนองไส้ตรงข้ามกับโรถตัดไงวาปีครับ
ครับผม ครับผม
หรือมาถึงรถตัดไงวาปีแล้วโทรหาผมครับ
อ่า
ครับผมผมจะออกไปหา
ครับผมเอาเบอร์โทรเลยครับผม
ครับ <laughs> เบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดมีสองเบอร์ได้พี่น้อง add ไลน์ได้แค่สองเบอร์
ครับผม ครับ
Facebook พีเอกับเอสารคามวักสารคามนะพีเอเนาะ
สารคามครับผมครับ
นะครับผมเรื่องรถขนส่งบ่ต้องกังวล
ครับมีรถเป็นของเจ้าของครับ
เอาไผว่าแน่ใจหมอมาตรวจกันอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมาตรวจเบื้องน้ำกันก็ได้นะพี่เอเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเอ้ยหมอมาตรวจเลยกันเลยครับ
เอาตรวจซ้ำเบื้องน้ำกันเลยก็ได้
ครับ
นะครับอยากให้พี่น้องได้ของดีครับพี่น้องก็ถือว่าอ่านะครับสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อถือนะครับบ่ต้องกังวลที่เอสารคาม ของบดีอีหลีบ่ส่งสู่พี่สู่น้องให้ได้ไปอยู่น้ำคอกพี่น้องดอกพี่น้อง
แม่นครับก็ มันกระเบิด ทุกโตด้วยครับเบิดทุกคลิป <laughs> ครับผม
เอานะครับผมนะครับสังเกตเรื่องผมมากงัวจะบ่ได้ซ้ำกัน
ครับ แม่ครับเบิดครับผม
นะครับผมขั้นบดีอีหลีซื้อเสียงบดีหรือว่าบ่เชื่อถืออีหลีงัวเล่าคงที่อยู่หนาเก่าตลอดนั่นล่ะพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
นะครับอันนี้ไม่ตลอด
อันนี้ไม่ไม่ทุกคลิปครับ
ก็แสดงว่าได้รับความเชื่อถือ
แม่นครับผม
และความเชื่อใจในคุณภาพของการคัดสรรของดีมาสู่พี่สู่น้องสำหรับ
ครับ
ฟาร์มพี่เอสารคามครับพี่น้อง
ครับ
ให้พี่น้องมั่นใจได้ราคาว่ากันมากันอีหลีเพื่อเพื่อราคานี้อาจจะลดได้อีกหลายนะครับผู้เพิ่นซื้อไปมันก็จะหูดีนะครับผมว่าพูดง่ายคุยง่ายที่เอสารคาม
แม่นครับ ครับ
นะครับห้องไว้ให้
อันนี้ก็ฝากบอกนะครับคือว่า ปกติอย่างว่านี่คือเอาให้ลูกค้าเลยแต่ว่าผมว่าส่งให้ลูกค้าลูกค้าว่าเออส่งให้มึงนะครับคือว่าผมจะว่าคอยส่งไว้ให้ลูกค้าผมอยากถ่ายคลิปครับผมอยากถ่ายคลิปครับคือว่าอยากไปยัดยัดหลังไม้คืออยากให้เพิ่นเห็นตัวจริงนะครับผมคือผมผมยัดหลังไม้ก็ได้แต่ผมผมผมว่าอยากเห็นไหมครับคือว่าให้ให้อาจารย์เพิ่นมาถ่ายมึงตำนี้ตำยังครับถือใจต้องเอาอยู่ในคลิปเลยครับว่าว่าให้ไปยัดยัดสิผมผมว่าคอยอยากจังสันไหมครับอาจารย์
ครับผม ครับผม อ่า ครับ ครับผม ครับผม เอาครับผมมันจังได้
นะครับ
ออกสื่อโซเชียลเป็นสาธารณะเลยเนาะ
แมนครับผม
ที่ได้เบิ้งได้เห็นน้ำกันหลายตาเบิ้งซอยกันครับพี่น้อง
แมนครับผม
นะครับผู้ใดไปกับพ่อได้คืออย่างมาเบิ้งย้อนหลังนะครับผมก็สิได้มีขอพูดจาพูดคุยกันได้
ครับ แมนครับ
นะครับผมผู้หลังไม่เพิ่นก็อยากว่าคือประสงค์ให้ผมข่อยก้อนเนี่ยผมอยากได้ก้อนนะครับผมรอเบิ้งคลิปครับพี่น้อง
ครับ
นะครับจับโทรศัพท์ไว้ขันมักโทรมาเลยนะครับผม
อันนี้ขนาดว่าสิมาตั้งแต่ไอ้ สุรินทร์จะออกมาแตะเช้าครับผมผมบัตรส่งเลยเพราะว่าให้มามึงเลยครับผมเพราะว่าท้ายคลิปนี้ครับอันนี้มันขยายมันตัวแทนไหมครับง้อมันราคาแพงครับง้อแสนกว่าบาทเลยครับมันแพง
ครับผม ครับผม เอานะครับผมเงินแสนออกจากกระเป๋า
แม่นครับ
ขั้นบ่ได้จับได้บายได้รูปได้ค้ำผู้ลางคนก็ว่ามันบ่สูใจเนาะ
แม่นครับ ครับผม
อ่าแต่ผู้เยอะไกลก็เข้าใจอยู่ครับพี่น้องนะครับผมก็จัง add ไลน์มาให้เล่าอ่านะครับลงคลิปไปแล้วจะให้เพิ่น
แม่นครับ
add ไลน์ทายเพิ่มก็ได้
ส่งไปแล้วงอนผสมเงินสิครับผมมาอยากอายอยากอายลูกค้าครับ
ครับ อ่า อ่า นะครับ
<laughs> ไหนมามึงเอาเลยครับผม
เอา ก็คือผมว่านะครับพี่น้องขั้นบดีที่เอสารคามเพิ่นบ่กล้ามาการันตีให้พี่น้องปานนี้หรอกครับผมนะไผที่ยอมอยากเสียชื่อเสียงเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับอ่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการขาย
ครับ
นะครับก็ว่ากันได้ครับพี่น้องนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอหลายนะครับผม
ครับผม
จากลาพี่น้องประจำนี้แล้วครับสวัสดีครับ
ครับดูครับผมสวัสดีครับผม